One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมน้องแพะกันนะคะ น้องกินหญ้าเพิ่งมาค่ะ กำลังจะกลับคอกกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นค่ะ ตัวนี้คือเด็กหญิงทองสร้อยนะคะ เล็กสุดในคอกค่ะ ดูพุงค่ะ ดูพุงแต่ละตัว น้องกินหญ้าวันละสองรอบนะคะ เช้าประมาณสิบโมง น้องกลับมาเองประมาณเที่ยงค่ะ กลับมานอนพักแล้วก็กินน้ำ บ่ายสองน้องไปต่อนะคะ น้องไปกินหญ้า รู้เวลา สี่โมงห้าโมงน้องก็ วิ่งมาคอกแล้วค่ะ เด็กชายบุญคุณกับแม่นะคะตัวนี้ ดูพุงน้อง กำลังท้องหลายตัวอยู่ค่ะ คลอดอีกเดือนสองเดือนนะคะ เห็นไอ้เงินไอ้ทองไหมคะ ตัวดำๆ หัวดำๆนะคะ น้องไม่โตสักทีค่ะ ตัวเล็กกว่าเพื่อน น้องชอบอ้อนนะคะ กินอิ่มๆแล้วก็อ้อน ดูพุงค่ะ เห็นตัวผู้ไหมคะ ตัวผู้ ตัวผู้ขี้กลัวนะคะ ตัวนี้คือเด็กชายหน้าโหด คือเด็กชายหน้าโหดครับ น้องไม่เข้าคอกก็ไล่น้องไปกินหญ้าต่อนะคะ แถวแถวคอกนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวยุงเยอะค่ะ เด็กหญิงแพนเค้ก เดี๋ยวก็คลอดแล้วค่ะ ท้องโตแล้ว ดื้อสุดในกลุ่มนะคะเนี่ย